สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมมันจะมาเล่นเกมเศรษฐีครับผม ซึ่งมันจะมาเล่นการ์ดที่มีชื่อว่าเซี่ยวลี่ครับผม ซึ่งตัวนี้นี่จัดว่าเก่งมากๆครับ เป็นตัวป่วนที่แบบว่าสุดจัดๆเลยนะผม ที่เราใช้ก็จะมีหมวก อ่าหมี โดน หลุมดำครับผม ผมขออัปเดตอ่า อะไรนะ quest นี่ก่อนละกันนะผมว่าผมทำถึงไหนแล้วนั่นเองครับผม นี่ครับผม ผมได้อันนี้แล้วนะ ขาดเสื้อแค่ตัวเดียวผมก็จะได้มีเมียนที่ถูกปลุกครับผม อ่าต้องการอีกสามเออต้องการอีกแค่สามเสื้อก็จะได้ สวิตมีเมียนนะผม ตอนนี้ ผมว่าผมน่าจะต้องเติมแล้วนะผมว่าถ้าไม่ได้ ต้องเติมเนี่ยครับผม หนึ่งพันไม่ใช่หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอาจจะต้องเติมครับผมเพื่อเอาเพชรด้านล่างนะครับผมพันพันห้ามาได้พันหมดพันห้าครับผม เราจะเล่นในด่านสวนผลไม้แล้วกันนะผม ซึ่งตัวนี้นี่ผมอยากได้มากเลยนะแต่ก่อนเพราะ skill มันอะไรนะ ด่วนไอ้ด่านจับด่านตรวจเออด่านตรวจไม่ใช่ด่านจับไอ้สัตว์ นี่มันโคตรโกงเลย โอเคครับเจอห้องแล้วครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอ อ่าตัวอะไรนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย
ลิงก์เนวาน่าที่ถูกปลุก ผมขอแคปหน้าจอทำปกคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผม อ้าวโอ้นี่ครับผมมาติดแล้ว ผมต้องอ่าน skill ให้ฟังไหมวะเพราะว่าตัวนี้มันก็ตัวเก่าเลยนะ อ่านให้ฟังไหมวะ ไม่อ่านแล้วกันนะผมผมหวังว่าทุกคนจะรู้นะผมเพราะตัวมันเก่าเลยครับตัวนี้ไม่ได้เก่าแก่นะผมแบบว่า ห้าเดือนได้ห้าเดือนมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ่อตรงนี้นี่ติดตั้งด่านนะผมแต่ว่าปวดมากๆครับ
ตาฉันแล้ว
skill นี้
double สิบสอง ตาฉันแล้ว
อุ้ยเชี่ยลืม
double สิบสอง
ว่าติดเกาะ
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
โหลูกเต๋าโคตรโบราณ ผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าเป็นผู้เล่นเก่านะผม ว้าวว่าเขียนแบบท้องฟ้านี่อยากได้มากครับในอดีต คิดนานจังเลย ห้าโอ้ได้จะโดนดูดครับผม โอ้โหติดดีมากๆครับผมอุปกรณ์เขียนแบบ เรียบร้อยไปเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อไม่ติดครับผมดูดไม่ติด อ๋อดูดห้าห้าเขาว่าทำไมไม่ติด ถ้าติดก็เกินไปนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดแล้วผมห้าสิบห้าป้องกันติดครับผมสวย อ้าวทอยอีกครั้งเอาไม่รอดครับผม
เก้า
เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉันแล้วทีมมอบรางวัล
ดักร้อยเปอร์เซ็นต์ปะเนี่ย
เก้า
นี่ไง เอ้า อะไรกันครับเนี่ย งงเลย โอ้โห ทำกันไปได้นะครับ เงินนานหมดขึ้น อ๋อ เออ มันมีนี้ด้วยว่ะ รองเท้าเนี่ย มันในการได้รับเงินเพิ่ม ทำไมทอยแม่นจังเลย โอ้โห ติดดีจัดเลย อุปกรณ์เขียนแบบ โอ้ย เจอตัวอะไรครับเนี่ย ทำไมติดดีนะ skill มึงอะ ถ้าผมวางด่านจับผิดนี่หว่า ไอ้ด่าน เออ วางผิดจริงด้วย โอ้ โอ้ย เล่นตัวนี้ไม่ค่อยสนุกเลยนะผม เจอลิงเนวานาเนี่ย
Double สิบสอง
skill ติดโคตรดี
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งด่านด่วน
ตาฉันแล้ว
อ่า สวย ผักครับผม สิบสอง
Double สิบสอง
เอ้ย ผักนี่หว่า มันไม่ได้ผัก ต้องห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดก่อน มันจะผักครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไงผักติดแน่นอน ทอย สิบเอ็ดแล้วไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเฉย
สิบสอง
จะได้ผักอะไรครับเนี่ย
ผ่อนในห้องพัก
โอ้โห ทอยแม่นเกินไปนะผมมองว่า ลูกเต๋าแบบโบราณมากๆเลย ทอยอย่างคม
เจ็ด
สวย ตายไปครับผม ตัดการ์ดนี้ครับผม ตัดการ์ดหกสิบ สวย ยอมกู้ไหม ยอมกู้ซะด้วยครับผม double double สวย โอ้โห
สิบ ใช้การ
มันก็ double ดีอยู่แล้ว เอ้ย ไม่เป็นไร ตังค์เราเยอะ
แล้ว
สิบสองครับผม
Double สิบสองใช้การป้องกันไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่นะแล้ว
อุ้ย เกือบทอยสิบเอ็ดแล้วผม
Double
โอ้ เฮ้ย ทำไมมันติดดีจังวะ ทอย double ติดดีเกินไป
เก้า
สองให้ได้นะ ต้องทอยสอง เดี๋ยว เดี๋ยวบอกนะมันจะติดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันนะ
มาร์ค
นี่ไงผมว่าแล้ว แบบควรเนื้อมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้นะ
สิบ
คือแบบว่าติดดีเกินไป
ตาฉันแล้ว
Double
เก้า
เก้าได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าตายซะ ตัวนั้นไม่ยอมตายก็เจอของจริงเข้าไปก็ตายตายไปสวย เฮ้ยมันเก่งนะเนี่ย เฮ้ยเก่งสัสๆเลยนี่ว่า
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมนี้แล้วครับผมเจอ คนใหม่ครับผมไม่ใช่คนเก่า เฮ้ยตัวนี้ผมว่ามันเก่งมากๆเลยนะเสี่ยวลี่เนี่ยน่าเป็นตัวที่ผมเล่น เอ่อ ตัวหลักเลยดีกว่านะผมแทนไว้กุยงแหละ แต่ว่าผมน่าจะเล่นยากนะถ้าหมดบัฟไป
Double สิบสอง
เฮ้ยใส่ถุงมือแทนได้มันต้องบอลโลกว่ะมันเอ้ยไม่ใช่บอลโลกบอลในตำนานอะแต่ผมไม่มีอะ อยากได้บอล
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้คนนี้เล่นเป็นเอาเอาใส่จี้ลิงก์มาครบครับผม ไม่เหมือนคนที่แล้ว
สิบเอ็ด
ตัวนี้จะว่าเป็นตัวที่ทอยบ่อยนะครับผม อ่าสิบสองแล้วกันครับผม
Double สิบสอง
อืมตรงนี้ละกันครับผม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ติดครับผมไม่เป็นไร
เก้า
เก้าโอ้โหได้แบบวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตึบตึบอ่านี่แล้วกัน คิดนานเกิน ว้าย
สาม
สามเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยครั้งไปเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้ว เกินไป
สิบเอ็ด
โอ้ไม่เกือบสิบสองแล้วครับผมเกือบตายแล้ว เฮ้ยผมโดนดูดได้นะเนี่ยโอ้
เสี่ยงดวง
โอ้โห เขาน่าจะเลือกตรงนี้ครับผมเที่ยวรอบโลก โอ้ยนาน จริงด้วยครับผม
แล้ว
เดี๋ยวได้ตายครับเดี๋ยวได้ตาย สวย
สิบ
สวยเรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
อุ้ยได้อยู่ เอาสามแล้วกัน
ห้า
โอ้เป็นไปไม่ได้ มันห้าได้ไงวะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ตัดการ์ดครับผม
ไม่นะ
ยอมกู้ไปครับผม โอ้โหผมไม่มีถุงมือไทเทเนียมอ่ะนี่เออ ถ้ามีนะแบบติดฟองตุ่มให้ด้วย เขามียกเว้นเนาะ เอ้า ยกเว้นเขาไม่ติดเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ย สิบสอง
เก้า
เก้า
ไม่นะ
เอาเพะ โอ้โห
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มันทอยแบบ หมอกูแบบอ่อนนะเออ โอเคผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม